สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์บันทึกหน้าสี่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เริ่มต้นอย่างนี้ครับค่ำคืนวันที่ยี่สิบเก้ารอยต่อวันใหม่สามสิบตุลาคมเนี่ยนะครับโลกต้องตกตะลึงกับโศกนาฏกรรมที่อินแทวอนใจกลางกรุงโซลเกาหลีใต้ เหตุการณ์ปาร์ตี้ฮาโลวีนนี้ต้องกลายเป็นเหตุการณ์สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ของนักท่องเที่ยวนับหมื่นนับแสนคนเลยทีเดียวนะครับที่เบียดเสียดแออัดกันไปบนถนนแคบๆจนทำให้เกิดภาวะของการขาดอากาศหายใจและหัวใจก็หยุดเต้นแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะครับ มียอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึงเวลาที่เขียนอยู่นี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าศพแล้วนะครับเป็นบทเรียนอีกบทหนึ่งสำหรับมวลมนุษยชาติเพราะว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ทั่วทุกมุมโลกนั่นแหละครับถ้าหากว่ามีปัจจัยที่เอื้ออำนวยอย่างเช่นที่อีแทวอน เทศกาลฮาโลวีนปีนี้เนี่ยเป็นการเฉลิมฉลองครั้งแรกนะครับนับตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งชาวเกาหลีใต้เนี่ยได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติโดยที่ไม่ต้องสวมหน้ากากอนามัยแล้วนะครับ แต่ผู้เสียชีวิต ไม่ได้มีเฉพาะชาวเกาหลีใต้เท่านั้นแหละครับสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโซลได้แจ้งข่าวร้ายหลังจากที่ได้รับรายงานจากตำรวจเกาหลีใต้ว่ามีคนไทยหนึ่งคนที่ต้องเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นอกจากนี้นะครับสถานเอกอัครราชทูตไทยได้เปิดให้สามารถติดต่อสอบถามและก็ตรวจสอบเกี่ยวกับคนสูญหายได้ที่ช่องทางของทางการเกาหลีใต้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง เก้า เก้า แปด หก หก ศูนย์ ซึ่งถ้าหากว่าคนไทยท่านใดต้องการความช่วยเหลือจากสถานเอกอัครราชทูตจะสามารถติดต่อไปยังหมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉินนะครับ หมายเลข ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า หรือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า เก้า สอง เก้า ห้า ห้า ก็ได้นะครับตลอดเวลาเพราะว่าช่วงนี้มีคนไทยเดินทางไปเที่ยวที่เกาหลีใต้กันเป็นจำนวนมากนะครับ บันทึกต่อมาครับ หลังจากที่การประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงการได้มาซึ่งที่ดินเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยของคนต่างด้าวตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุนโดยการดึงดูดคนต่างด้าวที่มีศักยภาพสูงสู่ประเทศไทยพศ ตามที่กระทรวงมหาดไทยได้เสนอให้ต่างชาติถือครองที่ดินหนึ่งไร่แลกกับการลงทุนสี่สิบล้านบาทจนทำให้เกิดกระแสโจมตีว่าเป็นกฎหมายขายชาติแล้วก็ทำให้ไทยเสียดินแดนไม่ใช่การฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยเฉพาะจากพรรคเพื่อไทยที่กระหน่ำเรื่องนี้อย่างหนักเพราะว่าใช้หาเสียงได้ทั้งๆที่รัฐบาลทักษิณเป็นผู้ริเริ่มเนี่ยนะครับ กฎหมายที่ดินที่ให้สิทธิ์คนต่างชาติซื้อที่ดินเพื่ออยู่อาศัยได้ไม่เกินหนึ่งไร่นั้นมีอยู่ในประมวลกฎหมายที่ดินมาตราเก้าสิบหกทวิ และกฎที่เกี่ยวข้องเช่นกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการได้มาซึ่งที่ดินเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยของคนต่างด้าวพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบห้า เช่นคำสั่งกระทรวงมหาดไทยที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสามทับสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มาตรา เก้าสิบหก ทวิ และมาตรา เก้าสิบหก ตรี แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน ระเบียบกรมที่ดินว่าด้วยการได้มาซึ่งที่ดินเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยของคนต่างด้าว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และกฎกระทรวงฉบับที่ เจ็ด ออกตามความในพระราชบัญญัติ ให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดินพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นอกจากนี้ครับ ยังมีกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการได้มาซึ่งที่ดินเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยของคนต่างด้าวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่ออกตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา เก้าสิบหก ทวิ ออกโดยสมัยรัฐบาลที่มีนายทักษิณชินวัตรเนี่ยแหละครับเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี มีการกำหนดเงื่อนไขเอาไว้นะครับว่าการได้มาและก็การถือครองที่ดินเนี่ยกลุ่มที่มีสิทธิ์คือสิทธิ์ การถือครองที่ดินคือกลุ่มที่รวยกลุ่มที่เกษียณอายุกลุ่มที่ต้องการทำงานในประเทศไทยและกลุ่มที่มีทักษะเชี่ยวชาญพิเศษต้องนำเงินมาลงทุนในประเทศไทยไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านบาท ปรากฏว่าระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับระยะเวลา ยี่สิบ ปีครับมีต่างชาติเข้าเกณฑ์เงื่อนไขแล้วก็ได้รับอนุญาตจากกระทรวงมหาดไทยเพียงแค่ แปด คนเท่านั้นเองนะครับ การได้มาและสิ้นสิทธิ์ในที่ดินของคนต่างด้าวก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายที่ดินนี่แหละครับก็นับได้ว่าเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดจริงๆ กลุ่มคนที่คัดค้านเรื่องนี้กลับเป็นคนซื้ออสังหาริมทรัพย์ในต่างประเทศแล้วก็อยากจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศ นายทักษิณเนี่ยกำเงินไปซื้อบ้านที่ดินในยุโรปหลายประเทศด้วยกันขนาดดาราของไทยยังไปซื้อบ้านที่ญี่ปุ่นหลายหลังเลยเพราะว่ากฎหมายลักษณะแบบนี้เนี่ยมันกลายเป็นกฎหมายสากลไปแล้วนะครับ ในโซเชียลเองบรรดาชาวสามนิ้วทั้งหลายก็พากันด่ารัฐบาลบอกว่าเป็นรัฐบาลขายชาติแต่กลุ่มคนสามนิ้วได้ชื่อว่าอยากจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศมากที่สุดนะครับเอาละครับคิดในมุมกลับกัน การไปปักหลักในต่างประเทศเนี่ยมันต้องไปซื้อบ้านต้องไปซื้อคอนโดมิเนียมถ้าใช้ตรรกะสามนิ้วเนี่ยก็แสดงว่าประเทศปลายทางเนี่ยล้วนแต่กำลังตกเป็นเมืองขึ้นของชาวสามนิ้วใช่หรือเปล่าล่ะครับ นี่แหละครับคือตัวอย่างของความไร้เหตุผลของคนที่คัดค้านเรื่องนี้นะครับ บันทึกต่อมาครับ ในขณะที่พรรคเพื่อไทยยกข้ออ้างบริบทรัฐบาลทักษิณที่เข้ามาบริหารประเทศในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ภายหลังจากวิกฤตต้มยำกุ้งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นประเทศไทยก็ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขต่างๆตามข้อตกลงที่มีกับกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ โดยเฉพาะเงื่อนไขที่ต้องแก้ไขกฎหมายในบางเรื่องและชำระหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ แต่การจะออกกฎกระทรวงของรัฐบาลขณะนี้เนี่ยเป็นไปเพื่อการแก้วิกฤตเศรษฐกิจซึ่งเกิดจากความล้มเหลวในการบริหารงานของรัฐบาลเองแปลความได้ว่า ถูก ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยบังคับให้ทำแต่ทำไมล่ะครับทำไมพรรคเพื่อไทยเนี่ยนำเอาเรื่องที่รัฐบาลชวนจำเป็นต้องออกกฎหมาย สิบเอ็ด ฉบับตามเงื่อนไขของ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยมาด่าว่าเขาว่าเป็นกฎหมายขายชาติ นี่แหละครับคือธาตุแท้ของพรรคเพื่อไทยกลุ่มการเมืองที่เจ้าของพรรคเนี่ยได้ประโยชน์จากการลดค่าเงินบาทหลังจากเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งนั่นแหละครับ